คุณสามารถมีทุกอย่างในโลกได้ ถ้าอ่ะมาลุยกัน ถ้าคุณไม่ได้อยากได้มันมากจนเกินไปอ่ะในข้อนี้คืออะไรรู้ไหมคือคุณอยากได้อะไรบางอย่าง แต่คุณไม่ได้อยากได้มันจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าขาดแคลนมันมีคนเยอะเยอะมากที่ไม่เข้าใจหลักจิตวิทยาหลัก ข้อจิตใจข้อนี้ถ้าจิตใจเราไม่เข้มแข็งพอแล้วไม่ฝึกนะเราจะขาดแคลนตลอดเวลาอ่ะสมมุติเช่น เอาเป้าหมายไม่ใหญ่แล้วกันเราอยากได้รถสักคันหนึ่งรถที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นสเกลไหนก็แล้วแต่ให้นึกในหัวในภาพของหัวของเรานะบางคนก็บอกกูต้องเบนซ์กูต้องอ่า บี เอ็ม กูต้องอ่า อ่าอาจจะแค่แบบรถ เอส ยู วี หรือว่าสักแคมรี่สักคันหรือ วีออสสักคันหรือรถมือสองอะไรแล้วแต่อยู่ในหัวของเราคิดตามนะ เมื่อเราอยากได้รถสิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่ทำคือกูยังไม่มีกูสังเกตว่ากูยังไม่มีกูขาดแคลนทันทีเลย ไม่มีความสุขแล้วสิ่งที่ถูกต้องคือ เมื่อฉันอยากได้ว่าฉันจะไปตรงนั้นเอ้ยแล้ววันนี้ฉันทำอะไรดีวะเพื่อให้ใกล้ตรงนั้นอีกหน่อยนึงนี่คือความสุขที่ถูกต้องการไปหาเป้าหมายที่ถูกต้องคือเราไปอย่างขี่เมฆเราไปอย่างเหมือนขี่พรมเราไปเหมือนแบบชิลๆสบายๆอยากได้ผู้หญิงแบบนั้นจังเลยเนาะอยากได้สาวลูกครึ่งอ้าวสวยมากโดนใจมาก ไม่ใช่แบบสาวลูกครึ่งปุ๊บแล้วก็มาคิดแบบสภาพกูเนี่ยนะอย่างนี้ไม่มีใครเอาอะแล้วก็แบบตัดพ้อจบอันนี้คือ อยากได้ปุ๊บแล้วก็ดันไปสังเกตว่าขาดแคลนอันนี้ก็ผิดทางอ๋อโอเคประมาณนั้นนะอืมงั้นจะต้องมีฐานะประมาณนี้นะเอ๊ะแล้วสาวลูกครึ่งอยู่ตรงไหนนะอ๋อต้องไปทำงานแถวๆนั้นนะอ๋อต้องสร้างสภาพแวดล้อมแบบนี้นะเขาน่าจะชอบแบบนี้นะอืมแล้วก็สนุกกับมันไปทุกๆวันที่เราก้าวเข้าใกล้ สิ่งที่เราต้องการอ่าเห็นไหมเราจะเดินหน้าไปอย่างมีความสุขไม่ใช่เดินหน้าไปแบบทุกข์มีเยอะแยะมาก ที่แบบขึ้นหลักล้านหลักสิบล้านแล้วแล้วก็ยังเห็นว่าตัวเองขาดอยู่มันจะไม่มีวันมีความสุขนึกออกไหมเราต้องเห็นและขอบคุณสิ่งที่เรามีในปัจจุบันมันเนี่ยเฮ้ยวันนี้แขนขายังอยู่ครบแม่งตื่นมายังไม่หายสักข้างอู้ขอบคุณจริงๆเลยไปต่อเว้ยประมาณนี้อ่า เราต้องไม่ อยากได้มากเกินไปจนขาดแคลนเท่านั้นเองนี่คือสรุปของคลิปนี้นะเราต้องไม่อยากได้มากเกินไปจนสังเกตว่าตัวเองยังไม่มีอ่า จะ เอาอย่างเดียวจะขายอย่างเดียวจนกลายเป็นอยากได้เอาเปรียบคนอื่นอ่ะคนเราเวลาพอมองปุ๊บแล้วพอมันขาดปุ๊บพอมันขาดปุ๊บมันจะยิ่งหิวมันจะยิ่งโกยเข้าตัวเองมันก็จะเหมือนเราโกยน้ำเข้าตัวเองเวลาในอยู่ในสระยิ่งโกยเขายิ่งออกนึกออกไหมยิ่งไล่จับผีเสื้อมันยิ่งวิ่งหนีถูกต้อง ถ้าเราอยากได้จนขาดแคลนมากเกินไปเราจะใช้วิธีอย่างนี้คือเราจะเอาอย่างเดียวแหละไม่สนแล้วกูไม่ให้คุณค่าคนอื่นแล้วข้อสองกูจะขายอย่างเดียวอะไรไม่รู้กูจะขายอย่างเดียวนี่ไม่สนว่าต้องทำอะไรสุดท้ายธุรกิจก็จะเจ๊งเพราะ คนซื้อวิธีแก้ปัญหาไม่ได้ซื้อสินค้า และต่อข้อสามคือจนบางครั้งกลายไปเป็น เอาเปรียบคนอื่นนึกออกไหมนี่แหละคือที่มาของแบบว่า คนที่บอกว่าเอ้ยรวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องรวยแล้วเป็นคนดีด้วยอ่ะคำนี้ถ้าเราได้ยินอยู่จะสังเกตว่า คนที่รวยแล้วเป็นคนดีเยอะแยะมากแต่คนที่รวยและพยายามสร้างตัวเองด้วยความรู้สึกที่ขาด เขาจะไปผิดทางแล้วเขาจะรู้สึกทุกข์ใจตลอดเวลาแล้วก็หาทางวิธีเอาเปรียบคนอื่นแล้วเอากำไรสูงสุด การเอากำไรสูงสุดมันเป็นข้อดีของธุรกิจแต่เมื่อมันสูงสุดแบบนั้นโดยที่ไม่ได้คิดจะตอบโจทย์ตลาดเลยมันก็พังในที่สุดนึกออกปะเพราะเราไม่ได้ให้คุณค่าในตลาดฉะนั้นการให้คุณค่าตลาดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดรวมถึงกรณีของผู้หญิงด้วยเราก็ต้องให้ผู้หญิงแต่ให้ผู้ตรงนี้คืออะไรมันไม่ใช่การให้เงินหรือเปย์เงินเธอแต่มันคือการให้การดูแลปกป้องปลอดภัยได้เธอเห็นเราเรามีศักยภาพเธออยากมาร่วมทางกับเราแบบนี้ถึงจะถูกต้องโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ เมื่อเราอยากได้อะไร จงเห็นว่าฉันอยากได้แล้วมีความสุขในการเดินทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าฉันอยากได้ แล้วมาสังเกตว่าตัวเราเองยังขาดอันนี้ผิดทางสวัสดีครับ